พบธรรมจักรจำนวนหนึ่งในภาคใต้ แต่เวลาเดียวกันนั้นก็พบคาถาซึ่งเป็น หลักธรรมเนี่ย นะอยู่ หลายภูมิภาค คาถาหลักธรรมที่สำคัญชุดแรกที่พบเนี่ยก็คือคาถาเยธรมาซึ่งเป็นภาษาสันสกฤต นะฮะ ชุดที่ยกตัวอย่างนี่ คุณพระกบดีขุดพบ ที่ เมืองยะรังนะจังหวัดปัตตานีมีจารึกอยู่รอบฐาน ที่เป็น คาถาเยธรมามา คาถาเยธรมามีเป็นประเด็นยังไงอะไรวันนี้เวลาไม่พอที่อธิบายเอาเป็นว่า รัชกาลที่สี่เนี่ยทรงพบแล้วก็ทรงเผยแพร่เป็นคนแรกในประเทศเราที่เมื่อครั้งเสด็จไปยังพระปฐมเจดีย์ ท่านสรุปไว้ในบทความของท่านที่เขียนเผยแพร่ไว้เมื่อครั้งกันนั้นว่าคาถานี้คือความย่อ ของสองหลักธรรมหลักของพระพุทธศาสนาคือหนึ่งหลักปฏิจจสมุปบาทสองหลักอริยสัจ นะฮะท่านบอกว่านี่คือคำย่อของ หลักธรรมใหญ่ของพระพุทธศาสนาสองหลักคือหลักปฏิจจสมุปบาทกับหลักอริยสัจสองหลักนั้นเป็นอย่างไรนะก็พอจะทราบกันนะครับหลักอริยสัจคืออันนี้คำพูดของ อาจารย์เสถียรพงษ์วรรณปกนะ นั่นสรุปง่ายๆเป็นภาษาทั่วไปก็คือว่าหลักการแก้ไขปัญหาชีวิตด้วยการใช้ปัญญา นะทางแห่งการพ้นทุกข์เนี่ยก็ใช้ปัญญาก็คือให้ทำมรรคแปดให้เจริญ อาจารย์เสถียรพงษ์ให้คำคำจำความอริยสัจไว้แบบนี้นะครับส่วนหลักปฏิจจสมุปบาท นะนั่นก็คือวงห่วงโซ่คล้องต่อกันเนี่ยสิบสองห่วงเนี่ยนะ หากจะดับก็ดับ ที่เหตุ จริงๆอาจารย์เสถียรพงษ์พูดว่ามันคือหลักของกฎแห่งปัจจัยสัมพันธ์ท่านเขียนท่านระบุอย่างนั้นนะสัมพันธ์กันหมดถ้าจะดับก็ดับที่ เหตุนั้นนะครับอันนี้คือหลักปฏิจจสมุปบาทอันนี้คาถาเยธมานั้นก็พบเยอะมากนะในภาคใต้ พบหลายที่เหลือเกินนะครับอันนี้ยะลัง อันนี้มาอยู่ในพระพิมพ์ชุดวัชรยาน ชุดตันตรยานนะครับแต่ที่สำคัญเนี่ยที่ว่าพบใหม่เนี่ยนั่นก็คือคาถาเยธรรมาอย่างย่อนะอันนี้ปรากฏว่าก็อยากรู้ว่าคืออะไรก็เลยส่งไปให้เพื่อนที่บังคลาเทศด้วยเหตุที่ว่ามีการพบพระพิมพ์แบบนี้ที่บังคลาเทศเยอะมาก นะก็เลยอยากรู้ว่าไอ้ตรงเนี้ยที่พบที่จังหวัดยะลาเนี่ย อ่านว่าอะไรในที่สุดก็ได้คำตอบจากบังคลาเทศบอกว่านี่คือ คำย่อของ คาถาอริยสัจนะครับ
เออทำโตเลย
<laughs> มาอีกชุดหนึ่ง ชุดนี้พบ ที่ อันบนคือ ที่ยะรังส่วนชุดล่างพบที่ถ้ำเขานุ้ยจังหวัดตรัง นะ จารึกหลักธรรมชุดนี้ คือความว่า ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค คือคาถาอริยสัจนั่นเองนะ
ครับ นะครับอาจารย์เราขอปิดเวทีสักสองครั้งนะครับครั้งนี้ขอปรบมือให้กับพระอาจารย์สุพจน์หน่อยครับเพื่อให้ท่านได้ไปฉันก่อนเราจะได้มีเวลาอีกสิบห้านาที
เขาไม่ตบมือก็สาธุ
ครับสาธุนะครับ
ต่อเลยนะฮะจะได้จบเร็ว นี่คือชุดหลักธรรมชุดที่สองนะครับที่พบในภาคใต้คือความว่าทุกข์สมุทัยนิโรธมรรคจารึกด้วยอักษรปัลลวะนะมีอายุราวพศดังที่ระบุนะครับอันนี้ก็เอามาจากเอกสารของกรมศิลปากรอ่านนะครับ เ เพื่อที่จะเรียนว่ายุคแรกประดิษฐานพระพุทธศาสนาเนี่ยในภาคใต้เนี่ยหลักธรรมเนี่ยสำคัญสำคัญเนี่ยคือเป็นเรื่องของแก่นทั้งสิ้นนะครับเรื่องหลักปฏิจจะเรื่องหลักอริยสัจเนี่ยบังเอิญว่าที่ใน มาเลเซียและผมไม่มีรูปติดมาแล้วต้องขออภัยแต่เอาข้อความใส่แทนในอินโดนีเซียเนี่ยยุคสมัยเดียวกันนั้นเนี่ยนะครับยุคแบบเดียวกันเนี่ยก็พบจารึกชุดนี้นะฮะเรียกว่าหลักกรรม ฉะนั้นสามหลักเนี่ยเป็นหลัก เป็นหัวใจของคำสอนพระเจ้านะครับ สามหลักหลักกรรมอันนี้ก็พบเป็นจารึกนะครับเป็นภาษาสันสกฤตเหมือนกันพบในอินโดนีเซียมาเลเซียนะครับซึ่งผมคิดว่าถ้าเราสำรวจดีๆในประเทศเราเนี่ยก็ต้องพบ เพราะอะไรที่พบในประเทศเราก็พบของเขาด้วยเช่นกันนะ ความไม่รู้ย่อมก่อกรรมกรรมเป็นเหตุให้เกิดปัญญาไม่ก่อกรรมกรรมไม่มีการเกิดก็ไม่มี นะ อันนี้อ่านและแปลให้มาโดยท่านอนินมานนะฮะให้กับผมมา อันนี้ก็คือหลักอีกหลักหนึ่งซึ่งเชื่อแน่ว่าถ้าสำรวจกันแท้ๆอ่านมันทุกชิ้นเนี่ยในประเทศนี้เนี่ยเออโทษที่พบในภาคใต้เนี่ยหลักนี้ต้องพบด้วยเช่นกันอันนี้ผมก็เลยยกมาล่วงหน้าก่อน เอ่อยังไม่พอนะครับเพื่อจะชี้ชี้กันให้สนุกสนานต่อนิดนึงอันนี้ที่ ที่อู่ทองนะก็พบจารึกรุ่นเดียวกันนี่แหละครับก็เป็นคาถาเอ่อเอ่อที่ที่ที่คัดลอกเผยแพร่นะครับอันนี้ก็รู้เลยว่าพุทธศาสนาแรกประดิษฐานเนี่ยเขาเอาเรื่องหัวใจจริงๆเขาไม่เอาเรื่องปรุงแต่งเลยนี่ยกตัวอย่างอีกเช่นกันอันนี้เป็น เรื่องของพระบรมศาสดาทรงแสดงธรรมนะแก่พระฤาษีว่าสรณะอันแท้จริงคือพระรัตนตรัยหากได้พบพระรัตนตรัยแล้วจะเห็นอริยสัจซึ่งเป็นที่พึ่งอันแท้จริง ว่าไป นะอันนี้ก็เสริมให้ท่านฟังว่ายุคนี้เดียวกันนี้ผู้คนในภาคใต้ผู้คนในภาคกลาง นะต่าง ศรัทธาในพระธรรมคำสอนของพระเจ้าที่เป็นสาระของ แก่นคำสอน นะฮะเมื่อราวพุทธวรรษที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามนี่ยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ มาถึงตรงนี้ผมก็ขอสรุปนะก็จะเวลาหมดแล้วนะ
ครับ
นะ
เผื่อเวลาได้แลกเปลี่ยนกันข้างล่างด้วยอาจารย์ครับ
โอเค ผมขอสรุปนะครับว่า จากเอกสาร สามสี่ แผ่นที่ผมย่อมาเนี่ยก็เพื่อจะชี้เห็นว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยน่าจะเริ่ม แพร่หลายเมื่อราวพุทธศตวรรษที่ สิบถึงสิบเอ็ด แล้วก็มานับถือกันเนี่ยนะครับอย่าง แจ่มชัดเนี่ยนะน่าตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ สิบสอง สิบสาม เป็นต้นมา ถึงวันที่ สิบสี่เนี่ยพุทธศาสนา แตกแขนง ก็ อย่างหลากหลายในดินแดนอื่นก็มายังดินแดนนี้ด้วยเช่นกันนั่นก็คือตันตรยานหรือวัชรยานนะครับซึ่งแต่เดิมมีแค่หินยานและมหายานนะอันนี้เรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองที่สรุปว่าแรกประดิษฐานพุทธศาสนานั้นเนี่ยนะหลักธรรมสำคัญซึ่งเป็นแก่นคำสอนจริงๆของพระพุทธเจ้าเนี่ยนะซึ่งทุกลัทธิให้ความสำคัญหมดเนี่ยก็คือปฏิจจสมุปบาทอริยสัจหลักกรรม คือสิ่งที่แพร่หลายกันอยู่ในภูมิภาคนี้นะก็ วันก่อนนี้ไปวัดพระบรมธาตุก็ แกล้งถามเจ้าหน้าที่ที่ดูแล พิพิธภัณฑ์ บอกนี่ลุงดีใจไหมที่กำลังจะได้เป็น มรดกโลกเนี่ยวัดเนี้ย ลุงแกพูดได้คมมากคนที่ไปด้วยตบมือเลยเพราะมากันหลายคน ลุงแกบอกว่า ผมเฉยๆเป็นมรดกโลก ถ้าเป็นมรดกธรรมแล้วผมจะดีใจหญิง นะฮะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมกำลังเล่าให้ท่านฟังนี่ก็คือว่า ควบคู่กับการรณรงค์หรือว่า ทำให้วัดพระบรมธาตุเนี่ยเป็นมรดกโลกทางกายภาพเนี่ย เวลาเดียวกันนั้นมรดกธรรมของภูมิภาคนี้เมืองนี้ด้วยนะฮะ ผมพยายามไม่แยกนะว่านครแยกจากชัยยาหรือแยกจากสุราษฎร์หรือแยกจากสงขลาแยกจาก อะไรก็แล้วแต่ผมถือว่าเป็นกลุ่มก้อนอันใหญ่ นั่นก็คือเรื่องของมรดกธรรม และท่านหลายคนในที่นี้คงมีชีวิตที่อยู่ในช่วงในผู้ว่าสันเอกมหาชัยมีมามาเป็นผู้ว่า ก็พยายามที่จะทำให้เมืองนครเป็นเมืองพระอย่าง อย่างอย่างหนักแน่นมีทั้งเพลงมีทั้งคำขวัญสารพัดเลย ซึ่งผมคิดว่าโอกาสทองอันนี้เนี่ยทั้งเป็นมรดกและมรดกธรรมนั้นก็คือสิ่งที่จรรโลงคู่กัน ไม่ได้เป็นมรดกก็ไม่ได้เสียหายอะไร เพราะมรดกธรรมนั้นก็ยังคงรักษาชีวิตรักษาชาติบ้านเมืองรักษาชุมชนได้โดยปลอดภัยตลอดนะครับผมขอจบ การพูดของผมแค่นี้ก่อน